मैं क्यों दोषी बनूं? क्यों नहीं मैं ऐसा कर्म करूं जो मेरे को दस का पुण्य मिले? मैं ऐसा कर्म क्यों करूं जो दस मैं क्यों दोषी बनूं?
ทำไมฉันจึง
क्यों नहीं मैं ऐसा कर्म करूं
ทำไมฉันจึงไม่ ควรที่ทำการ กระทำที่ทำให้ฉันหา
जो मेरे को दस का पुण्य मिले?
โชคได้ถึงสิบ เท่า
मैं ऐसा कर्म क्यों करूं जो दस का
เหตุใดฉันจึง ควรทำการกระทำที่ทำให้ฉันถูกประณามถึงสิบเท่า
दोषी नहीं बनूं?
อย่าได้เอาความผิดนั้นมา
हम निर्दोष
ขอให้เราอยู่อย่างไร้ความผิด
हम निर्दोष,
ขอให้เราอยู่อย่างไร้ความผิด ไร้ความผิดพลาด
हमें
เราต้องได้รับการปลดปล่อยจากการทำความผิดพลาด
मुक्त
ได้ รับการปลด
दोषी से मुक्त होना ही
ปล่อยจากการทำความผิดพลาด คือการหลุดพ้นใน ชีวิต
तो हम ना तो दोषी बने,
ฉันไม่ควรจะ มีความผิด และฉันก็ไม่ควร จะมีสายตาที่ผิดผิด
न दोष दृष्टि रखे,
และไม่สร้างบัญชีด้วย
न दोषों के हम
ความผิดพลาดนั้น
हिसाब किताब, न किसका दोष देखें,
อย่าได้ มองดูความผิดพลาดของใคร อย่าได้ รับเอาการ
न तुम दोषी बनो,
ประณามเข้ามา
न तेरे कारण
ไม่ควรจะมีใครรู้สึกผิดเนื่องจากเธอ
हम निर्दोष।
ขอให้เราอยู่อย่างไร้ความผิด
और हमें फिर दूसरी बात,
ประการที่ สองหลายครั้งแดดดี้ก็ ถาม
कई बार पूछती हूँ,
เราเป็นที่รักของตัวเราเองหรือเราเป็นที่รักของพ่อ
आकर के हम अपने आप के प्रिय है या हम बाप के प्रिय है? जो बाप को प्यारा है वो ही हमें लिए।
ไม่ว่าอะไรก็ตามที่ เป็นที่รักต่อพ่อจะเป็นที่รักต่อเรา
अगर मैं अपने मन इच्छित प्यारी चीजें करूंगी
หากฉัน ทำตามความปรารถนา ในจิตใจและแล้วฉันก็ ตกภายใต้อิทธิพล
तो मन की जो मन इच्छित चीजें कई प्रकारों की मायाएं,
ของจิตใจของตัว ฉันเอง นั่นก็เป็นมายา
तो मैं अपने माया के मन इच्छित फलों को नहीं खाना,
ฉันไม่ต้องการผลของ การกำหนดของมายายิ่งไปกว่านั้นฉันต้องการผลของการกำหนด
लेकिन बाप के मन इच्छित,
ของบาบา หากฉันรับประทาน
अगर हम भगवान के मन इच्छित फल खाएंगे तो कितने हमारे मान,
ผลของการกำหนดของบาบา สิ่งนั้นจะยิ่งใหญ่เพียงไร
वो हमारी सर्व मन
บาบาเติมเต็มความปรารถนา ทั้งหมด
सर्व कामनाएं
ของเรา
और उनके मन इच्छा रखी
เติมเต็ม ความปรารถนาของฉันด้วยการเติมเต็มความ
तो कितनी फल
ปรารถนาของฉันเองอ่ะส่งผลถึงการขอบคุณนั้นที่ชั่วคราวแต่การเติมเต็มความปรารถนาของ
और उनकी रखेंगे तो सर्व इच्छाएं।
ท่าน
इसलिए हमें उनकी मन
ส่งผลถึง การได้รับการเติมเต็ม ทั้งหมดของตัวฉัน
सर्व इच्छाएं।
इसलिए हमें
เหตุนั้นเองเราจึงต้อง
उनकी मनुष्य
ทำในสิ่งที่บาบาต้องการ
करना है,
ไม่ใช่สิ่งที่เรานั้นต้องการ
अपनी मर्जी। तिरसठ जन्म अपने मनुष्य
ถึงหก สิบสามชาติเกิด เราตกลงมาเนื่องจากการรับประทานผลของการทำสิ่งที่เราต้องการ
कर्म करने अभी तो भगवान का फल
เวลานี้ขอให้ฉันได้รับผล ของพระเจ้าผลที่ท่าน
जब वो फल हमें खिलाता है तो हम वो फल खावे मीठा
ป้อนเรานั้นหวาน ชื่น เหตุใดเราจึงควรจะรับ ประทานผลที่ขมเล่า
हम कड़वा फल
นั่นก็จะเปรี้ยวขม
खट्टा कड़वा होना,
บูดเน่า ผลทั้งหมดเหล่านั้นเป็น
बासी होना, ये फल तो सब ऐसे ही है।
เช่นนั้น เท่านี้เท่านั้น
और वो फल कितना मीठा।
และผลนั้นที่บาบาให้นั้นอ่อนหวานและน่ารักอย่างยิ่ง
इसलिए
บาบาพูดว่า ไปตรงนี้ไป
भले कई बार बाबा कहते हैं
ตรงนั้น สวมใส่ชุด ที่ลูก
घूमो फिरो, जो चाहिए वो पहनो, करो, कपड़ा बदलो, कोई बंदा नहीं है, लेकिन फिर भी
ต้องการมันไม่ได้มี ข้อบังคับ หรือข้อห้ามใดๆ แต่กระนั้นน่ะ
एक बार देखा जाता है कि हमारे सफेद ड्रेस
ถ้าเธอมอง ดูชุดขาวของเรา มันรู้สึกยังไง ล่ะ
हमें कैसे लगे,
มันเหมือนกับโลกของหงส์นะ
हाँ ये कितना अच्छा
เมื่อใคร บางคนใส่เสื้อผ้าสี
काला कपड़ा देखने से ऐसी आंख लगती है,
ดำมันก็ดูขัดในตา
आंख को भी अच्छा नहीं लगता, कोई सामने काला कपड़ा पहन के बैठे।
นะมันดูเหมือน เป็นการต่อ ต้านเป็นปฏิปักษ์นะ นะ ดังนั้นเนี่ย
पर बाबा की मना नहीं है, देखना अच्छा नहीं।
บาบาจึงไม่เคย ห้ามเรา แต่มันดูไม่ดี
तो जब वस्त्र अच्छा नहीं काला लगता तो दिल का कालापन कैसे अच्छा?
เมื่อชุดดำมัน ดูไม่ดีอ่ะ แล้วไอ้ความ มืดดำของหัวใจจะดูดีได้อย่างไร กัน
तो दिल का कालापन भी अच्छा नहीं,
ดังนั้น หัวใจที่ดำมืดนั้นก็ไม่ดีด้วย
अंदर का भी अच्छे,
ดีทั้งข้าง ในดีทั้งข้างนอกสะอาดทั้งข้าง
बाहर के भी अच्छे, अंदर भी साफ, बाहर भी साफ, अंदर भी सच्चे, बाहर भी सच्चे,
ในสะอาดทั้งข้าง นอกจริงแท้ ข้างในและจริงแท้ข้างนอก
अंदर की सफाई बाहर की सफाई
ความ สะอาดภายในและภายนอกจะให้ความรู้สึกที่อ่อนหวานอย่างยิ่ง
कितनी मीठी। अरे कोई गुरु कहता है
กูรูบางคนก็บอกว่า คนนี้สะอาดข้างใน
ये अंदर बाहर का बहुत साफ,
ออกไปข้างนอก
अरे कितना
คำชมเนี้ย
ये गुण गाओ, कितना अच्छा लगता
ฟังแล้ว รู้สึกดีมากๆ คนนี้ไม่จริง
है, ये तो अंदर बाहर का झूठा है, काला।
แท้ทั้งข้าง ในข้างนอก เราก็จะบอกว่าคนนี้ มีความดำมืด
उसको ऐसे कहते ये तो काला है, और उनको कहेंगे
และ กับบุคคลนั้นเราจะพูด ว่าคนนี้ดีมากๆเลย
अंदर बाहर का बड़ा अच्छा। तो पूछो क्या अच्छा लगा,
ดังนั้นอะไรที่ ฟังแล้วน่ายินดี
अंदर बाहर का अच्छा खराब वो प्रिय लगा,
คนที่จริงแท้ ทั้ง ข้างนอกหรือว่าคนที่ แบบว่าหรือคนที่ไม่จริงหรอ
मैंने अच्छा किया वो अच्छा। जितना हम अंदर बाहर सच्चे रहे
ยิ่งเรา นั้นจริงแท้ข้างในและข้างนอกแค่ไหน
उतने
ตามนั้นที่เราก็จะได้รับพรของพระเจ้า
हम सच्चे बाप की दुआएं और मिलेंगे। क्यों बाबा ने कहा था ये तो है
บาบาได้พูด ว่านี่คือยุคของการโกหก แต่เรา อะต้องมีชีวิตอยู่ในยุคแห่งสัจจะ
हमें जाना है सच्ची और हम है संगम।
นี่คือสังกัมยุค
तो झूठी दुनिया, झूठी
ดังนั้นเราต้องก้าวออกมาจาก โลกแล้วก็ยุค
माया युग से काया युग का सब संसार को तो हमने मुंह मोड़
ของความหลอกลวง นั้น ของการโกหกนั้น ดังนั้นหัน
अरे मुंह मोड़ के तो मुंह अंदर जाना, वो कौन सी
ห่างจากสิ่งนั้นและ หันกลับเข้าสู่ภายใน นั่นคืออะไรล่ะ เป็นเพียงเรื่องของ
क्या
แปดถึงสิบ
अच्छा तो थोड़े कहने में कहती हूँ क्या,
ปีเอง แล้ว เธอจะกินมากขนาดไหนกัน เธอจะอยู่มีชีวิตอยู่ไปมากมายเพียงไร
अरे बस क्या आखिरी बरस ही तो है दुनिया, कितना आप लोग खाएंगे, कितना इसमें जिएंगे।
แม้กระทั่งโลกก็ยังพูดว่าเหลืออยู่มากแค่เนี้
कभी हम ऐसे कहते
ย
करते सबको बैरा, ऐसे तो नहीं। अब तो दुनिया बिल्कुल, दुनिया भी कह रही है बाकी ये दुनिया है ही नहीं।
แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังพูด
साइंसदान भी कहते हैं बाकी ये दुनिया
ว่าเหลืออยู่มากเพียงแค่นี้
अति पर हो गई है, उसका तो अंत आंखों के सामने।
มันได้ไม่ถึง ขีดจำกัดแล้ว และตอนจบนั้นก็อยู่เบื้องหน้าดวงตาของเรา
इसलिए बाबा ने जो रिटायरमेंट दिया है तुम सभी वानप्रस्थी हम वानप्रस्थी,
บาบานั้นได้ให้ สมญาของการเป็นผู้ปลดเกษียณกับเราแล้ว เราทั้งหมดคือผู้ที่ปลดเกษียณ
इसलिए वानप्रस्थियों को बिल्कुल होता है
คนที่ปลดเกษียณจะไม่มีความคิดนี้
कि हम कोई
ของการที่จะมี girlfriend boyfriend
girlfriend and boyfriend, मुझे तो कभी भाषा ही नहीं अच्छी लगती, girlfriend क्या होती है, boyfriend क्या होती
Daddy ไม่ชอบภาษา นี้ girlfriend boyfriend เนื้อผูกพันกับคนนี้ยึดมั่นอยู่กับคนนั้น
है। इनसे अटैचमेंट है, इनसे अटैचमेंट है, आज वो उनसे अटैच कर रहा है उधर, क्या ये सब
นั่นมันเป็นอะไรล่ะทั้งหมดนั้นน่ะมันเป็นเกม
आ, खेल की बातें कर। फिर मैं कई बार अपने से कहती हूँ क्या मेरी भला किसी तो अटैचमेंट
แล้วหลาย ต่อหลายครั้ง Daddy ก็ถามตนเองฉันควรจะผูกพันยึด มั่นกับใครบางคนด้วย
होती ही नहीं है, मैं चाहती हुई भी नहीं होती
ไหม แต่สิ่งนั้นก็ไม่ได้เกิดขึ้นอ่ะแม้แต่ในเมื่อฉันเอง
जी,
ก็ไม่ต้องการ
होती नहीं है।
ถ้ามันเกิดมันก็จะเกิดกับทุกๆ
होती है तो सभी,
คน
होती है तो सारी साथ बाबा के बच्चों से है,
ถ้ามันเป็นความ สุข ก็จะเป็นความสุขกับลูกๆ ทั้งหมดของบา
पर्सनल किसी से नहीं है।
บาไม่ได้เป็นเรื่องส่วนตัว
कौन किसको मैं देखूं
กับใครล่ะฉันควรจะมองดูใครทุกคนนั้นดูแล้วก็อ่อน
है तो सब बहुत मीठे लगते, वेरी sweet, very sweet,
หวานมากๆ เลย อ่อนหวานมาก
एक एक बहुत मीठे।
เธอแต่ละคนนั้นอ่อนหวานมาก
हाँ, जरूर ममता है तो सब
ถ้ามีความรักความเสน่หาก็เป็นไปสำหรับทุกคนมัน
पूरी है,
เต็มเปี่ยม
इसमें कोई शक नहीं कि दादी में ममता नहीं है, ममता है इसमें।
มันไม่มีข้อสงสัยอะว่า Daddy มีความเสน่หา หรือมีความ
मैं कई बार कहती हूँ कि
รักนะ มันไม่มีข้อสงสัยนั้นเลยอะ Daddy มีความรักมีความเสน่หามันมีความรักมีความเสน่หานั้น
कि दादी में ममता नहीं है, ममता है इसमें।
หลายต่อหลายครั้งฉันก็
मैं कई बार कहती हूँ कि ये ममता है कि दादी तेरी बात है,
พูดว่า Daddy แม้กระทั่ง ความรักเนี้ยของเธอเนี่ยก็ ผิดไม่บาบาพูด
तो कहती हूँ नहीं, बाबा कहते ये ममता तेरी प्यारी है,
ว่าความเสน่หานี้ของลูกอะน่ารัก
बाबा ने
นะเพราะว่าในทุกวิธีการแล้วอ่ะให้เก็บสิ่งนั้นไว้
तो कहती हूँ नहीं, बाबा कहते ये ममता तेरी प्यारी है, अच्छा रखो पर
บาบานั้นได้เก็บความ
बाबा ने ममता रखा है, बाकी मैंने नहीं रखी।
รักนี้ไว้กับ ฉัน แต่ฉันไม่ได้เก็บมันเอา ไว้เมื่อเธอ
हाँ, आप कभी भी
ทั้งหมดไม่อยู่ในบ้าน ของบาบา
बाबा के घर में नहीं होते हो तो मैं बहुत
ฉันน่ะก็คิดเลยเนาะคิดอย่างเต็มไปด้วยความรักเลยว่าเธอคิดถึงเธอทั้งหมดน่ะ
याद करती हूँ।
มากๆเลย ฉันพูดว่าใน
मैं कहती हूँ बाबा के घर में, भगवान के घर में शरीर व श्रृंगार है बाबा के बच्चे
บ้านของบาบาในบ้านของพระเจ้าลูกๆ ทั้งหมดของบาบาคือเครื่องประดับ
आप लोग हो तो कितना ये ओम शांति भवन चमकता है।
โอมชันติบาวันนี้ก็เปล่งประกาย
इसलिए संगठन प्यारा है क्योंकि संगम युग संगठन का है,
เหตุนี้ เองชุมนุมของเรานั้นจึงเป็น ที่รักนะเพราะว่านี่คือสังกัมยุคนี้เป็นยุคสำหรับการชุมนุม
इसलिए संगठन प्यारा है क्योंकि संगम युग संगठन का है।
ในสัตยุคลักษมีนารายณ์
सबसे लक्ष्मी नारायण इस महल में, फलाना उधर दूसरे महल में, वो उधर
นั้นจะอยู่ในพระราชวัง เดียว คนนั้นคนนี้อยู่ในพระราชวัง
शहर में, वो उधर कहने क्या करेंगे,
นั้น นะอีกคนนึงนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในอีกราชวังหนึ่ง
फलाना उधर दूसरे महल में, वो उधर
แต่ คนนั้นคนนี้จะอยู่ในราชวังอื่นคน
शहर में, वो उधर कहने क्या करेंगे।
นั้นคนนี้จะอยู่อีกเมืองหนึ่ง
यहाँ ही तो संगठन है।
นั่นอะไรเกิดขึ้นล่ะเป็นที่นี่อ่ะที่ชุมนุมนั้นน่ะ
और
เป็นที่รัก
हाँ तो अपने बैठ आप सब चीजें हैं तो बराबर
อย่าได้อยู่แบบด้วยการหมกมุ่นมัวเมาในกิเลสแต่ขอให้อยู่อย่างปิติสุข
जी। तरफदारी
สำหรับ Daddy แล้วอ่ะทุกคนน่ะเป็นที่ชื่นชอบนะ
मैं सब
Daddy ชอบทุกคน
मेरे लिए सब फेवरेट है, जिस जो कहो सभी
เธอบอกชื่อมาเลยนะพวกเขาอ่ะเป็นคนโปรดของฉัน
कौन फेवरेट नहीं है कि मेरे
ผู้ที่ไม่ เป็นคนโปรดอ่ะของฉันเนี่ยสิ่งนั้นมันไม่
में अभी तक तो नाम नहीं आता ये मेरे फेवरेट नहीं।
อยู่ในพจนานุกรมของฉัน ต่อให้ใครบางคนมีสันส
अगर कोई कभी संस्कार हो तो भी
กาบางประการดาดี้ก็คิดว่าวันนี้หรือวันพรุ่งนี้
सुधार लगेगा, ठीक हो जाएगा। बाबा
ดาดี้ก็จะช่วยเขาแก้ไขด้วย พวกเขาเป็นลูกของบาบา พวกเขาจะไป ที่ใดกันล่ะ
जाएगा नंबर
พวกเขาต่างลำดับกัน ไปถึง
और ये भी है कि
ที่สุดแล้วอ่ะ
हमें लगता है कि चाहे शक्तियां हो चाहे
จะ ชักตีหรือพันดาบอ่ะ ทั้งคู่ล้วนแต่เป็นพวงมาลัยรอบคอของบา บา
दोनों बाबा के गले के हार, चाहे शक्तियां हो चाहे
ชักตีหรือพันดาบ บาบาก็ได้พูดกับเธอทั้งคู่ ว่าลูกเป็น
हो,
พวงมาลัย
दोनों को बाबा ने कहा है तुम गले के हार।
รอบคอของพ่อ
Om Shanti.